ไม่ได้กำหนดเกณฑ์สาธุสาธุสาธุ ขอบุญกุศลนี้จง
โอเคครับ สวัสดีครับ พบเจอกับช่องน้องสำราญบ้านนาเด้อ <coughs> วันนี้พามาเที่ยวตามสัญญา ของ เอ่อตลาด ไม่ใช่ตลาดดิ วัดโคกเขามีงานครับผม อันนี้ก็จะเป็นร้านขนมจีนแม่ลำดวนเด้อแม่ลำดวน อ่ะเดี๋ยวมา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  รับรองว่าแซ่บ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  อืมเดี๋ยวมาเดี๋ยวมา โอ้อันนี้อะไรวะเนี่ย หอยทอดก๋วยเตี๋ยวหมูไปจับโอ้โห แซ่บ โอเค โอ้โห โอ้โหนี่น่ากินอ่ะ อือหือ ดูดิกระทะเบ้อเร่อเลย โอ้น่ากินว่ะ น่ากิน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  ส่วนพวกนี้เป็น เป็นไส้กรอกครับเป็นไส้กรอกเป็นโอ้โหไส้กรอกไม่ใช่ไส้กรอกหมูเปรี้ยว อืมแซ่บมัน พี่เอาอ่าอ่าให้พี่ให้พี่เขาก่อนให้พี่เขาก่อน อืม น่าอร่อย น่าอร่อยนะโอ้โหไม่ไม่แพงเลยสิบห้าบาทยี่สิบบาทเอง ครับ ตามภาพเลยตามภาพเลยแซ่บไม่แซ่บก็ว่ากันไปก็ดูเอา ก็มาดิครับ ลูกบักเอฟ ผมเอาปลาไม้หนึ่งเอานี่ไม้หนึ่ง มาอาหารก็ได้ เฮ้ยใจเย็นใจเย็น <laughs> โหลดมันคันใหญ่คันใหญ่คันใหญ่ นี่เด้ เดี๋ยวเขาเจ้าเฮ็ดให้ผมอยู่ <coughs> อืม ต้องบอกว่าชิ้นบักเอฟโอ้ย อ่าโอเคนี่การันตีความแซ่บความอร่อย แซ่บไม่แซ่บก็ดูลูกค้าแล้วกัน มันเป็นงานวัดเออมันเป็นงานวัดครับมันเป็นงานวัดกับกับข้าวกับน้ำกับแบบบ้านๆวัดวัดครับมีขนมจีนมี มีละมีไส้กรอกมีหมูกรอบหมูปิ้ง มีก๋วยเตี๋ยว ก็ว่ากันไปครับเนี่ยอ่าเดี๋ยวถ่ายให้ดูเด้อเอ้าผู้ใดมากะว่ากันไป เดี๋ยว อ่าเดี๋ยวจะถ่ายบริบท รวมๆให้สู้เบิ้ง อืม อันนี้ต้องบอกว่าขายดีนะเพราะว่าผมส่งผมสั่งไว้พักนึงแล้ว ของผมย่างเรียบร้อยหั่นเรียบร้อยแต่ก็ยังไม่เสร็จอืม อันนี้ของน้าเขาสั่งก่อนผมอีก
เหลือเวลาหลายอยู่
ว่า
เลยไปนั่งถ่ายอยู่ไอ้หมู่บินมอไซค์ก่อน ไปนั่งถ่ายอยู่หันแล้วก็เดี๋ยวจะออกเดี๋ยวเข้ามา มันทำการแสดงสองทุ่มครึ่งมันบ่มีคน เหลืออยู่สองคน
อืม
แล้วก็มานั่งอยู่หันละไอ้หยา
โอเค
หน่อย
ไม่เป็นไร มาตอนไหนก็ตอนนั้นโอเคว่าไปพวกโอเค อืม อ่าเดี๋ยวจะมาซูมใกล้ๆให้ดู มักบอสบอ อืมจิ้มของพี่เขา
เอาอันไหนอันนี้เหรอ บ้านเลยนะคะ
ครับผมผสมกันเลยผสมกันเลย เอาผสมกันได้เลย โอเคครับ <coughs> อ่ามาเก็บบรรยากาศของตลาดวัด <laughs> เอาว่ากันไป อืมปวด อื ปูอัดกุ้งอัดหมูยอหมูเคฟเครื่องอะไรพวกนี้สิบบาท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  อืม ชอบไหมล่ะโอ้ย ขออนุญาตนะพี่ๆโอ้โหขออนุญาตสั่งนะ ขออนุญาตถ่ายขออนุญาตถ่าย อ่าไปเรื่อยๆครับไปเรื่อยไปเรื่อยโอ้ยมันมีอะไรเตะตาโดนใจ หอยทอด ผัดไทยกุ้งสดโอ้โห โอ้โห สุดยอดวะล่ะโอ้โหวันนี้ นี่ดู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 โอ้โหอเจริญโภชนา ใครอยู่ใกล้แถวนี้นะครับอ่าสิบสามสิบสี่วันนี้พรุ่งนี้ แวะมาได้มาได้รับรองว่าแซ่บ อืม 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 ดูลูกค้าครับดูลูกค้าในร้านโอ้โห โอ้ สุดจัดประหลัดบอกอืมก๋วยเตี๋ยวเหนือ อืมก๋วยเตี๋ยวเนื้อ อืม อืม อ่าโอเคแวะมาดูร้านเดิมโอ้โหปลาเป้า
มาได้จ้ามาได้จ้าได้ก็เลือกได้ก็เลือกกันเลยร้านนี้โตแล้วดูแลตัวเองได้ร้านนู้นให้สามคนเลย มาเลยสู้ไหวเปล่า โนโน กำลังมา
เออ โดนที่ไหนไอ้โดน <laughs> อ่าโอเคมาต่อที่ร้านปืน ปืนเขาเรียกปืนอย่างวะ ปืนยิงตุ๊กตาเออปืนยิงตุ๊กตาอืม
นะครับก็บรรดาประชาชนที่เพิ่งเดินทางมานะครับ วันนี้รู้ว่าวัดโคกมีงานการกุศล นะครับพรุ่งนี้ยังมีอีกหนึ่งคืนนะครับพรุ่งนี้
อ่าโอเค ก็ขอให้ทุกคนมีโชคมีลาภ
ยังมีอีกหนึ่งคืนแล้วก็จะมี
ยิงอะไรก็ขอให้ได้
ลิเก
ครับ <coughs>
เงินล้านโชคสุทธิราชวงศ์เทวัน นะครับพรุ่งนี้ยังมีอีกหนึ่งคืน นะครับก็ขอประชาสัมพันธ์ขอบคุณบรรดาสาธุชนทุกท่าน
โอเคเดี๋ยวค่อยว่ากันใหม่นะครับ